ถ้าน้องแมวของคุณทานอาหารซ้ำๆเดิมๆตั้งแต่เด็กจนโต เพื่อนๆคิดว่าเขาจะเบื่ออาหารไหม แน่นอนอยู่แล้วค่ะ น้องแมวก็เหมือนกับคน เราก็เลยต้องหาสิ่งใหม่ๆ มาให้เขาอยู่เสมอ ครั้งนี้บ้านเราเลือกเป็นอาหารเม็ด grain free ของแบรนด์ Kelly & Co ตัวเนี้ยเขาจะเป็นสูตรอาหารแมว grain free ผสม freeze dry freeze dry ชิ้นโตๆที่มีส่วนผสมจากเนื้อไก่สดและ infuse ด้วย superfood ที่ช่วยลดการอักเสบบำรุงกระดูกและข้อเหมาะสำหรับน้องแมวที่ชอบกระโดดและวิ่งเล่นจากที่สูง และหมดห่วงได้เลย น้องแมวที่กินยากๆอ่ะ ก็คือต้องยอมสยบ เพราะเขาอ่ะให้ freeze dry มาเยอะมาก ตอนแรกไม่มั่นใจว่าน้องจะทานไหมก็ลองมาเติมให้อีกวัน ผลคือน้องรีบวิ่งมาอย่างไวเลย ดูสิ และที่ถูกใจทาสแมวแบบเราอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาหารเม็ด grain free ของแบรนด์ Kelly & Co เนี่ยเขามีส่วนผสมของยับคา ช่วยลดกลิ่นฉี่กลิ่นอึได้ดีเลย และส่วนผสมหลักๆ 3 อันดับแรกของเขา ก็จะมีไก่ ทูน่า และปลาแซลมอนเน้นๆ หมดห่วงเรื่องแมวเบื่ออาหารไปได้เลย แถมยังถูกใจน้องแมวและทาสแมวแบบเราสุดๆ หากใครสนใจสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเพทช็อปชั้นนำทั่วประเทศ